สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JasminesJ569 นะคะ เพราะว่าช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวงนะ ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ วันนี้มาตอบคำถามทางบ้านนะคะ กับคำถามที่ว่าถ้าคุณฝันเห็น อุจจาระนะคะ อุจจาระอุนจิ อะไรก็แล้วแต่นะคะ <laughs> สิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะคะถ้าคุณฝันเห็นอุจจาระเนี่ยนะ คุณจะเจออะไรหรือมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอ่ะก็บอกว่าเอ้ยฝันบอกลางหรือฝันบอกอะไรยังไงก็แล้วแต่ส่วนตัว สมัยก่อนเคยไป ดูดวงนะคะ ดูดวงกับ เป็นหมอดูร่างทรงอ่ะเขาแจงชอบฝันเห็นผีตลอดเลย แล้วบางทีก็ฝันเห็นผีก็ร้องไห้ตื่นมาร้องไห้เลยอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่คิดอะไรแต่หลายรอบมากซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทำงานอยู่แบบต้องเป็นดีเทยาวิ่งขับรถที่ภาคใต้ตอนน้ำท่วมเยอะๆเนี่ยฝันเห็นผีตลอดเลยร้องตื่นมาร้องไห้ตลอดเลยแล้วปรากฏว่าพอไปเจอ ป้าสาวนะคะโฆษณาให้ป้าสาวเนี่ยอยู่ตรง ลืมชื่อแถวปิ่นเกล้าอ่ะนะคะแกก็บอกว่าเนี่ยถ้าฝันเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะเหมือนกับเราสื่อกับเขาได้ทำนองนี้นะคะเขาก็จะมาขอ ให้ทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ให้เลือดทุกๆ3เดือนนะคะแกบอกว่าเพราะเราทำบุญใหญ่ทำนองนี้นะคะก็ให้ เหมือนกับเวลาที่ให้เลือดก็จะให้นึกถึงตรงนี้ไปหรือไม่ก็ ใช้คำว่าสวดมนต์นะคะตามของแจงไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิก็คือคิดถึงเขาไปทำนองนี้นะคะอ่ะฉันใดฉันนั้นกลับมา จะพูดว่าบางทีเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะชอบมาบอกคุณทางผ่านฝันได้นะถ้าเราเรียนโหราศาสตร์อะค่ะเราจะสามารถเห็นได้ว่าเอ้ยคนคนนี้เนี่ยค่ะเขามีลางสังหรณ์จากอะไรจากการได้กลิ่นจากการฝันจากการแวบรู้จากรู้สึกผิวสัมผัสทำนองนี้นะคะซึ่งบางคนเนี่ยผ่านฝันทีนี้เราจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ก็ฟังหูไว้หูเนาะก็ไม่ต้องเชื่อมากไม่ต้องเชื่อหมดไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ว่าลองสังเกตหัดสังเกตกับตัวเองดูก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฝันแม่นอันเนี้ยก็ลองพิจารณาดูกลับมากับหัวข้อที่ว่าถ้าคุณฝันเห็นอุจจาระเนี่ยจะแปลว่าอะไรได้บ้างนะคะความรู้สึกแวบแรกเนี่ยฝันเห็นอุจจาระอะไรที่มันไม่ดีมันน่าจะดีเนาะ แต่พอดี ลูกเพจที่เข้ามาฝากเนี่ยบอกว่าเอ้ยบางทีมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไป Google มาเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาที่คุณฝันเห็นอุจจาระเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยอาจได้ เงินก้อนใหญ่จากหน้าที่จากการทำงานได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะค่ะก็มีโอกาสเหมือนกันใครฝันเห็นอุจจาระลองดูนะคะแต่ ต้องระวังในเรื่องของการเกิดปากเสียงกับคนใกล้ชิดนะคะ โดยเขาบอกว่าโบราณเนี่ยได้ทายว่าการได้พบเพื่อนต่างเพศโดยบังเอิญนะคะ ความรักท่านควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง ความรักจะมีอุปสรรคทำให้ท่านต้องมีการคิดมากเกิดขึ้นได้นะคะ การงานเนี่ยอาจจะมีความติดติดขัดขัดจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้องเครือญาตินะคะ จะมีคนมาทาบทามให้ท่านไปทำงานด้วย แล้วก็การเงินค่อนข้างนิ่ง รายได้อาจหดหาย ระวังอย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้น จนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพ สรุปแล้วฝันเห็นอุจจาระคือมันดีหรือเปล่า <laughs> ถ้าสมมติว่าฟังที่อ่านไปนะคะ จะพบว่า มันอาจได้เงินจากการทำงานนี่แหละ แต่ว่าก็ที่บอกว่าให้ระวังนะ ระวังการมีปากเสียงกับคนที่อยู่ใกล้ชิดทำนองนี้นะคะ ถ้าความรักก็อาจจะมีโอกาสได้เจอนะคะ โดยบังเอิญแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็ถ้าที่เห็นที่อ่านมาก็คือในเรื่องของการทะเลาะวิวาทเนี่ยค่ะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ใครฝันถึงอุจจาระก็มาคอมเมนต์ตอบให้ได้นะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฝันแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคุณเคยเจอหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันว่าเคยฝันถึงอุจจาระหรือเปล่านะคะจำไม่ได้ตื่นมาแล้วจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าโอเค ใครอยากรู้อะไรก็มาฝากคอมเมนต์โพสต์เอาไว้นะคะ ถ้าทำได้จะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ